สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเลาะหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้จะได้เห็ดอะไรมั่ง ไปรับชมด้วยกันเลยครับพี่น้อง ไปกันเลย
เห็ดระโงกพี่น้อง ดอกตูม ตูมกับไข่พี่น้อง สองดอก ดอกบานก็มีพี่น้อง นี่ดอกบานพี่น้อง เห็ดระโงกดอกบาน โชว์ใส่กล้องเด้อพี่น้อง โอ้ ดอกตูมพุ้นนะ สองดอก เห็ดระโงกพี่น้อง ดอกตูม ดอกงามๆ พี่น้อง กำลังใกล้สิบานเนาะพี่น้อง ดอกตูมๆ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง ดอกงามๆ ไข่เห็ดระโงกพี่น้อง มีสามไข่ สี่ไข่พี่น้อง นี่ไข่หนึ่ง กำลังเป็นไข่พี่น้อง อ๋อ ไข่ กำลังเป็นไข่ กำลังเป็นไข่ ไข่หนึ่ง ไข่งามๆ พี่น้อง เห็ดระโงกสองไข่พี่น้อง กำลังเป็นพี่น้อง โอ้ กำลังเป็น โอ้ งามๆ พี่น้อง นี่อันหนึ่ง กำลังเป็นพี่น้อง โอ้ย สี่ห้าดอกพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง ดอกงามๆ ไข่งามๆ พี่น้อง ไข่มัน ไข่นี่ ไข่เห็ดระโงก โอ้ กำลังเป็นไข่พี่น้อง นะ กำลังเป็นไข่ กำลังเป็นไข่ สามไข่พี่น้อง อยู่หม่องเดียวกัน ป๊าดโธ่ พุ้นนะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ อ๋อ ป๊าดโธ่ พี่น้อง โอ้ โอ้ เห็ดระโงกขาวพี่น้อง กำลังเป็นไข่ กำลังเป็นไข่ นี่ สองไข่ สองไข่ โอ้ พุ้นพี่น้อง
มื้ออื่นก็เป็นตุ่มนี่
บ่อนทางเขาเจ้าผ่านพี่น้อง แต่เขาเจ้าบ่ทันเห็นพี่น้อง ได้หกไข่พี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ โอ้ ไข่ระโงกพี่น้อง ไข่ระโงกขาว นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง โอ้ นี่ มาครับพี่น้อง นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ไข่หนึ่ง นี่ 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 ไข่หนึ่งพี่น้อง กำลังเป็น กำลังเป็น กำลังออกพี่น้อง กำลังออก ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่นี่ ป๊าดโธ่ พุ้นพี่น้อง ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ ไข่ระโงกนะครับ ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ ป๊าดโธ่พี่น้อง นี่ ไข่ใหญ่คักพี่น้อง ไข่หนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ ไข่ใหญ่ พุ้น พี่น้อง อ๋อ พี่น้อง กำลังออกเนาะ เห็ดระโงก นี่ สองไข่พี่น้อง โอ้ ว้าว โถ โอเค ไข่ระโงกพี่น้อง ไข่ใหญ่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ไข่มัน เห็ดระโงกขาวคือเก่าพี่น้อง ไข่ใหญ่ขนาด อ๋อ เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงก สามดอก สามดอกนี่ นี่ ไข่ระโงกขาวพี่น้อง นี่ นี่ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง อ๋อ ไข่ใหญ่ๆ พี่น้อง สามไข่ สามไข่ ก่อน ป๊าดโธ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ครับพี่น้องนี่ โอ้ โอ้นะ โอ้ กำลังสิบานนะพี่น้อง โอ้นะ ดอกใหญ่ๆ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง อ๋อ มันจะไข่ใหญ่ๆ พี่น้อง ไข่หนึ่ง นะครับ พี่น้อง ไข่ใหญ่พี่น้อง